สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยครับ Channel ด้วยนะครับ วันนี้มากับพลังบุญนะ เอามาฝากเอามาต้อนนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันเช่นเคยครับ ได้มาเจอเจอกับท่านผู้ชมครับ กับหนุ่มหน้ามนคนหน้าลาวนะบ่าวผู้ให้บ่าวชัยภูมิเด้อ เดี๋ยววันนี้เราไปครับผลงานเพลงเพราะๆมันๆนะ นำมาฝากนำมาตอนท่านผู้ฟังเช่นเคยครับ และก็ขอบคุณผู้ติดตาม ห้าพัน คนด้วยนะจ๊ะ มีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
Take a journey.
วันนี้ใครพร้อมที่จะรับพลังบุญแล้วขอเสียงหน่อยได้ไหม
Wow.
Liberation was once mine to command the endeavor.
ไปกันเลย
อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคย
วันนี้ผมมีพลังบุญมาฝากด้วยนะจ๊ะ ขอเสียงสาวๆชาวเลียวหน่อยได้ไหม พร้อมกันหรือยัง ไปกันเลย
คิดถึงพี่นิดและพี่ทางบ้านบวชพี่ชายยังไปร่วมงานร้องกันลั่นสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพออกโอ้โหลำโพจริงๆนะ
สาวชิดเลียวนี่มันโก้จริงๆ เจอเห็นเป็นเมื่อไหร่ ใจต้องสั่นสะท้านแทบทุกที
อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ
ย่อไว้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 
อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่ใช่สุขอยู่บางพลัดชักพาสะดุดลำจิตสนุกที่อยู่บางโพ อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพ
วันนี้รู้สึกว่าอาจารย์พลังจะบุญเยอะเหลือเกิน ที่ได้มาเจอเจอกับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยเด้อ มีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
Wow.
ขอเสียงผู้บ่าวผู้สาวโบนัสหน่อยได้ไหม ภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง อย่าลืมอย่าลืม โพสต์กันเข้าไป เพื่อเป็นการเปิดการสร้างรายได้เด้อจ้าเด้อ โยไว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 
อยู่บางวันแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางรักน้ำตาจะหลุดลำเด็กมนุษย์ไม่เหมือนบางโพ
มาแบบสไตล์สไตล์ไหนเนาะดีเจบอยวันนี้ เพื่อความสุขของท่านผู้ชมจัดไปเลยฮะ ผ่อนคลายไปกับเสียงเพลง กับหนุ่มหน้ามนคนหน้าลาว บ่าวผู้หายบ่าวชัยภูมิเด้อ
ขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันควันดูดีขึ้นมาฉับพลันเป็นสิ่งเหมือนหนังเหมือนละครดูดีดูดีดูดีเมื่อกี้มันกิ้งกือจะได้เป็นมังกร น้องดูบอยดูอีบอย ไม่มีคนนั่งหรือยังนะคะ ถ้าเราไม่รักให้ไปเป็นเพื่อนก็ได้แต่ไม่เอาดีกว่าพอดีฉันติดธุระไว้วันหลังก็ยังมา วัน
วันนี้ต้องขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณผู้ติดตาม ห้าพัน กว่าคนด้วยนะจ๊ะ และก็ขอบคุณพี่น้องชาวเรียวชาวเชเตอร์ทุกท่านทุกคนด้วยครับ ที่เป็นแรงผลักดันสนับสนุนให้กับหนุ่มหน้ามนคนหน้าลาว ได้ทำชีพดีเจแบบนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ ใครอยากสนุกใครอยากมัน อยากสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะ ติดต่อผมได้เลยนะ กับดีเจหนุ่มหน้ามนคนหน้าลาวครับ
กิ้งกือจะได้เป็นมังกร
รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับ
ไม่ยังนะคะ ถ้าเราไม่รักให้ไปเป็นเพื่อนก็ได้แต่ไม่เอาดีกว่าพอดีฉันติดธุระไว้วันหลังก็ยังมา
และก็แสดงความยินดีสำหรับคนที่ได้รับโบนัสนะ หนึ่งร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญด้วยนะครับ แล้วดีเจบอยไปถึงไหนแล้วจ๊ะ กำลังขยับขับเคลื่อนกันไปครับ ไปให้สุดแล้วหยุดที่เหรียญเด้อ
เธอพูดมาบอกว่ารักฉันเธอบอกแค่นั้นแล้วเอาสักต้องกลัวแค่ก็หัว เป็นตัว